การแข่งขันไม่ว่าจะเป็นกีฬาชนิดใดก็ตามเมื่อเกิดข้อผิดพลาดมักจะโดนคู่แข่งลงโทษบางครั้งถึงขั้นแพ้เลยก็ได้ อย่างเช่นในเกมที่ลิเวอร์พูลเอาชนะบาร์นสลีย์ไปได้ 4-1 ซึ่งในเกมนั้นนะคะลิเวอร์พูลก็ เรียกได้ว่าโอ้โหชนะแบบที่ขาดแบบที่อาจจะไม่เคยขาดมาก่อนนะคะ เป็นเกมที่เล่นได้ชิลๆสบายๆแต่ มันมีจังหวะที่ผิดพลาดถึงขั้นว่าโค้ชของบาร์นลีย์เขาได้ออกมาตำหนิ szoboszlai หรือดอมนะคะว่าเอ้ยดอมเหมือนดูถูกคู่แข่งหรืออะไรอย่างเงี้ยในจังหวะที่ดอมพลาดนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าในจังหวะนั้นหลายๆคนก็ออกมาพูดว่าเอ้ยจังหวะการพลาดของดอมอ่ะมันไม่ใช่ความตั้งใจแต่มันคือ ข้อผิดพลาดอ่ะเหมือนเป็นจังหวะที่อาจจะ เรียกว่ายังไงดีอะง่ายๆอย่างนี้ดีกว่าว่าเวลาที่เราเจอคู่แข่งที่อ่อนกว่าบางครั้งการเล่นแอคมันก็จะเป็นเรื่องปกติที่มันอาจจะเกิดได้ แต่ในกรณีของดอมอันนี้เราไม่รู้ว่าเขาแอคหรือติดแอคหรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ทีนี้ค่ะคนที่ออกมาพูดถึงดอมนอกจากจะเป็นกุนซือของบาร์นสลีย์แล้ว ยังมีในส่วนของ แอนดรู โรเบิร์ตสันนะคะรองกัปตันทีมของหงส์แดงลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาพูดถึงประเด็นนี้นะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าทางด้านของแอนดรู โรเบิร์ตสันเขาบอกว่าทุกคนเขาก็ได้มีการพูดคุยมีการตักเตือนดอมเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น ซึ่งแน่นอนค่ะว่าถ้าหากว่ามันจะมีใครที่จะต้องถูกตำหนิสักคนแน่นอนว่าคงอาจจะไม่ใช่ดอม เพราะว่าดอมเขาเป็นคนที่เล่นด้วยฟอร์มการเล่นที่มันสม่ำเสมอมาโดยตลอด แล้วเป็นคนที่ทุ่มเทมากๆ ดอมเขาเป็นคนที่เล่นแบบทุ่มเทมากๆ แบบใส่เต็มร้อยทุกนัดเลย และแน่นอนค่ะว่าการที่พลาดเนี่ยแอนดรู โรเบิร์ตสันเขาบอกว่าเราจะผิดพลาดแบบนี้ในเกมใหญ่ไม่ได้ แล้วหลายๆคนเขาก็มีการเตือน ดอมนะคะ ซึ่งตัวดอมเขาก็รู้ตัวดีว่าเขาผิดแล้วเขาก็ได้มีการขอโทษเพื่อนร่วมทีม แล้วก็ขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโรเบิร์ตสันยังได้บอกอีกด้วยนะคะว่าสิ่งที่น่าหงุดหงิดมากๆในฤดูกาลนี้คือ เราปล่อยให้คู่แข่งได้โอกาส ซึ่งบางครั้งเหมือนเรานำอยู่ 2-0 แล้วเราก็คิดว่าเฮ้ยเราคุมเกมได้ แต่สิ่งที่มันตามมานั่นคือเรื่องของข้อผิดพลาดที่บางครั้งมันนำไปสู่ความพ่ายแพ้หรือบางครั้งนำไปสู่การเสมอทั้งที่นำคู่แข่งมาแล้ว 2-0 ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นมันก็มักจะมาจากความผิดพลาดส่วนบุคคล อันนี้คือมุมมองของแอนดรู โรเบิร์ตสันที่เขาได้ออกมาพูดถึงเรื่องที่ดอมหรือโดมินิก โซโบสไลได้มีการพลาดในเกมที่เอาชนะบาร์นสลีย์ไปได้ 4-1 ในศึก FA คัพนั่นเองค่ะ